ไปช่วยอะไรนี่ช่วยอะไรก่อน อ่ะดีมากอยู่ได้อยู่เป็นอยู่ต่อ
<laughs>
หนึ่งสองสามเริ่มเลยนะ อ่ะปันปันไอถามที่ไปออกรายการ
ค่ะ ค่ะ
ที่พูดถึงคุณพ่อที่คุณพ่อพูดถึงเราเป็นยังไงบ้าง
อืม เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เลยเพราะในรายการเนี้ยเขาจะมีแขกรับเชิญเป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็พอเขาเปิดเข้าไปเป็นคลิปพ่อปุ๊บหนูแบบฮะ แล้วก็เป็นคำถามที่ถามคุณพ่อว่าถ้าเกิดวันหนึ่งอะปันปันไม่อยู่บนโลกนี้แล้วคุณพ่ออยากจะบอกอะไรปัน
อืม
เธอน้ำตาแตก
อืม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 
น้ำตาไหลเลยปกติเป็นคนไม่ sensitive ไม่ร้องไห้นะแต่อันนั้นคือแบบไหลแบบไหลเลยเหมือนพ่อเขาก็พูดแบบ พูดจริงๆว่าแบบถ้าวันหนึ่งพ่อตายไป พ่อขอให้ปันปันไม่ตายได้ไหมเพราะปันจะอยู่ในใจพ่อตลอดไปหรือพ่อขอตายแทนได้ไหมคือมันเป็นแบบ <laughs> แกพูดเราจะร้องไห้
เขาเคยมีโหมดนี้อะไรอย่างงี้มั้ย
น้อยมากเลยคือหนูกับที่บ้านอะสนิทกันก็จริงแต่มันจะไม่ได้มีความแบบว่าแบบ รักลูกรักพ่อนะหรือเดินไปหรืออะไรอย่างงี้เท่าไหร่แต่เหมือนจะรู้กันสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอมุมนี้คือแบบ ไม่ไหวจริงๆร้องไห้เลยขึ้นรถถ่ายรายการเสร็จว่าป๊อปทำอะไรลงไป
อ่าอ่า
เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่ะจริงๆพอได้คุยกับป๊าป๊าแล้วเขาว่ายังไงบ้างกับประโยคนี้ที่เขาพูดออกมา
เขาก็พูดเขาก็บอกแล้วว่าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆแต่เขาไม่เคยมีโอกาสได้พูดไปแต่พอมีคนถามปุ๊บเขาก็บอกว่าเขารักเรามากอะไรเงี้ยเราคือแบบโลกของเขาอะไรเงี้ยก็คือขอให้มันแค่แบบมีความสุขในชีวิตเขาก็มีความสุขแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งที่ผ่านมาป๊าป๊าเขาค่อนข้างที่จะดูแลเราปกป้องเราทุกอย่าง
ใช่ คือหนูอะคิดว่าที่บ้านหนูกับพ่อหนูอะไม่ได้เลี้ยงหนูแบบ ไม่ได้ดูเหมือนไข่ในหินเท่าไหร่คือเหมือนเขาจะดูเราอยู่ห่างๆเงี้ยค่ะคือไม่ได้ไปไหนมาไหนกับเราแต่ว่าจะคุยกันตลอดแล้วก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราแล้วก็จะคอยไกด์แบบห่างๆอะเขาไม่ได้จะมาคุมว่าต้องทำแบบนี้ทำแบบนั้นไปทางนี้อะไรเงี้ยเขาเหมือนจะให้เราเจอเองแล้วก็เรียนรู้ไปเองแต่ถ้าเราต้องการที่จะถามอะไรเขาต้องการคำปรึกษาจากกุนซือเขาก็คือคนคนนั้นของเราค่ะ
อ่าอ่า อืมแล้วพอป๊าป๊าพูดแบบนี้มาเราได้คุยแล้วเขาเราบอกไงกับเขาไปกับประโยคที่เขาบอกว่าถ้าไม่มีเราเขาจะอะไรอย่างเงี้ยเราตอบกลับไปว่า
อืม ก็บอก โหก็บอกเขาว่าก็รักก็บอกเขาไปว่ารักพ่อมากเหมือนกัน <laughs> ถ้าตายก็ตายทั้งคู่ไปเลยละกันเพราะถ้าพ่ออยู่ไม่เพราะถ้า
โอ้โหใจเย็นๆใจเย็น
ไม่เขาบอกว่าถ้าพ่อไม่อยู่หนูก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
มันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันหนูก็แบบว่าเราอย่าตายเลยละกันเราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืมทุกวันนี้เขายังเป็นห่วงอะไรใน
ๆตัวปันบ้าง
เออ
ในชีวิตเราเหรอคะคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงเหมือนลูกอ่ะเขาห่วงตลอดชีวิตแล้วถึงเราจะดูชีวิตดีขนาดไหนมีอะไรขนาดยังไงเขาก็ต้องมีความห่วงอยู่แล้ว
อืม
ห่วงเราเรื่องคู่ไหม
ก็คงห่วงอะห่วงอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ
อ่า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 จริงๆเขาเป็นห่วงเขาหรือมีเขามีพูดเรื่องนี้ยังไงบ้างกับเรื่องการที่เราจะมีแฟนหรือ
อืมจริงๆเขาไม่ได้มาห้ามเลยนะคะว่าจะต้องมีแฟนจะต้องคบใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีใครแล้วเราโอเคกับคนนั้นยังไงคนแรกๆที่เราจะต้องบอกก็คือคุณพ่ออยู่ดีค่ะใช
อืม่แล้วรู้ไหมว่าเขามีสเปคไหมว่าหรือต้องแบบไหนที่ผู้ชายแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเรา
อืมเขาชอบพูดเลยนะคะบอกว่าถ้าปันปันจะมีแฟนอะหาให้ได้ครึ่งหนึ่งของพ่อนะ
อ่
แล้วที่ผ่านมามันมีไหมที่ครึ่งหนึ่งของพ่อ
มันถึงครึ่ง
<laughs>
มีไหมมีไหม
ของพ่อยังหรือว่ามันยังไม่ถึง10%ของพ่อ
เขาแค่อยากให้หาคนที่รักเราได้เท่าที่เขารักไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องความรักเรื่องความเสียสละเรื่องความแบบอย่างนั้น
อ่า อ่าอ่า อืม
อ่ะ
มากกว่า
อ่ะแล้วถ้าเมื่อกี้พ่อบอกว่ามีครึ่งหนึ่งของพ่ออะมันมีไหมหรือว่าต้องมีแบบไหนที่รู้สึกว่าถ้าถูกใจพ่อ
ถ้าคุณพ่อจะถูกใจหนูว่าก็ต้องเป็นแบบเป็นสุภาพบุรุษเป็นคนที่แบบรักเราจริงๆไม่ได้จะมาหวังอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
แสดงว่าคุณพ่อก็ต้องห่วงเรื่องความรักเรา พอสมควรเหมือนกันนะ
เรียกว่าก็ห่วงกับลูกสาวคนเล็กของบ้านนะเนาะคุณพ่อคุณแม่ที่ไหนก็ต้องห่วงค่ะแล้วแบบเราเป็นคน
เออ
innocent อะ
โอ้โ
อ่
อะไรนะ
ห
า
เรา innocent เราแบบ
เอ้ย
ไม่รู้ภาษา
เรา รู้เราไม่ทันผู้ชาย
กูชอบ
ปันปันเปลี่ยนคำตอบไหม
ชอบชอบ
คำตอบดู fake news ไปนะ คำตอบดูแบบ
อยากได้เลยนะคะ
หรอหมายถึงสเปคเราเออ
เออ
ครึ่งหนึ่งจริงๆอะหนูว่าจะมีคุณพ่อเป็นไอดอลมากๆอยู่แล้วเพราะว่าเราจะเห็นว่าเขาคุณพ่อหนู treat คุณแม่หนูยังไง
อืม
หมายถึงว่าคุณแม่อยากได้อะไรหรือต้องการอะไร support ทางใจ support ทางอะไรอะคุณพ่อจะอยู่ตรงนั้นให้แม่ตลอดเพราะงั้นถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราจะมีคู่อะเราก็เห็นคุณพ่อเป็นเหมือนกับไอดอลของผู้ชายคนหนึ่งที่เราอยากจะเจอในชีวิต
อืม เออ
บั้นปลายชีวิตเราจะอยู่กับใครเราก็ขอสักเสี้ยวหนึ่งขออย่างนี้ก็ดีค่ะ
เอาแต่ระหว่างที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์ที่คุณพ่อรู้สึกว่าไม่ปลื้ม
เออ
ไม่ปลื้มผู้ชายคนนี้มันมีแสดง
คนไหน
มีบ้างไหม
คนไม่ต้องคนไหน
ที่ผ่านมาที่ผ่านมา
หมายถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา
มัน
เออที่ผ่านมา
มีเคสไหม
มันเคยมีไหม
มันมีเคสที่รู้สึกว่ารู้เลยว่าพ่อไม่น่าจะผ่านด่านพ่อ
ไม่โอเค
เออ
มีค่ะ มีแต่ว่าคุณพ่อหนูจะไม่ได้เป็นแบบว่าเลิกยุ่งไปเลยนะไม่เอานะอะไรเงี้ยเขาจะพูดอ้อมๆพูดไกลๆว่าแบบดูอนาคตตัวเองดีๆนะ ชีวิตเราเป็นผู้หญิงอ่ะเราอย่าคบใครหลายคนอย่าคุยกับใครหลายคนเราจะเสียไปเองเขาก็จะมีความ
อืม
traditional ประมาณนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดแต่เราแบบอ๋อก็คือไม่ชอบอะแหละก็บอกก็ได้ว่าไม่ชอบ
อืมอืม
ไม่แล้วเราโอเคไหม
อ่ะ
ก็โอเคก็ตามเขาเพราะว่า
เออ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ พอโตขึ้นมานะทุกคนฟังไว้เลยนะคะ
อ่ะว่า
พ่อแม่พูดอะไรอ่ะถูกเสมอเลย
โอ้
เด็กๆนะหนูจะเถียงแม่ตลอดเลยว่าเฮ้ยแม่อะไรของแม่อะสักพักพอมองย้อนกลับไปอ่ะแม่พูดเหมือนกับผู้ใหญ่เขาเจอมาก่อนแล้วเขาจะ
เออ
อ่ะ
มองออกว่าใครเป็นยังไงเชื่อพ่อแม่ตัวเองค่ะเขารู้จักเราแล้วเขารู้จักอีกคน
ไม่งั้นสิ่งไหนที่พ่อแม่พูดแล้วมันยังก้องอยู่ในหัวทุกวันนี้ว่าถ้าเชื่อตั้งแต่วันนั้น
มันก็จะโอเคนะ
ในวันนี้
เออ
หลายเรื่องเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าไปแบบเจอด้วยตัวเองไงเราก็เป็นเด็กดื้อคนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็เรียนรู้ที่จะไม่ไปทำผิดพลาดแบบนั้นอีกเชื่อฟัง
<laughs> เออ
อืม
พ่อแม่ค่ะ
แต่หลายคนมองว่าพ่อเราเหมือนเป็นคุณพ่อตัวอย่างเพราะถ้าอยากมีพ่ออยากมีพ่อเหมือนปันปัน
ก็มีแบบ
ที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกแล้วก็
อืม
spoil ลูกไปในเวลาเดียวกัน ที่พูดเกินจริงไหมหรือไม่จริง
ไม่ได้ spoil ขนาดนั้นไม่ได้ทำแต่ถามว่าเขาจะทำทุกอย่างไหมเขาจะทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมไม่ได้แบบว่าโอ้โหเวอร์วังให้ทุกอย่างไม่เราก็ไปทำงานสมบุกสมบันของเราเราก็สู้ชีวิตของเราปกติค่ะ
เออ เอออย่างในวัยเนี้ยเรื่องความรักพ่อพูดยังไงบ้าง
คุณพ่อเขาก็พูดประมาณนะคะว่าปีนี้ก็28แล้วนะจะใกล้เลข3แล้วนะคิดดีๆผู้หญิงพอจะเข้าเลข3มาผู้ชายก็จะคิดว่าเราแก่แล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสไตล์คุณพ่อแหละค่ะแต่หนูว่าคิดว่าเขาก็ไม่ได้พูดเขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกหนูว่ายิ่งหนูไม่มีแฟนเขายิ่ง
เออ เออ
happy
หรอ
คุณพ่อห่วงอะ
เออคืออ่ยากให้ลูกเป็นโสดนี้หรอ
ใช ใช่ค่ะเขา happy ที่หนูเป็นโสดหนูรู้สึกว่าเขาค่อนข้าง happy หนู sense ได้ค่ะเพราะถ้าทักมาทั้งวันส่งนู่นส่งนี่มาทั้งวันหนูก็ตอบตลอดมีความสุขค่ะ
อืม เออ เออแต่วันนี้28โสดแล้วเรา
เออ
happy ไหมล่ะ
happy ค่ะ happy
เออ
happy ดีอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะยืนหยัดด้วยตัวเองค่ะ
เออ
เออแต่
แข็งแกร่งสุดๆไปเอาดอกไม้มาจากไหนอะลูก
วาเลนไทน์คือวาเลนไทน์ที่ผ่านมา จำได้ไหมที่เราท้าทายเราว่าจะมีดอกไม้ส่งมาแต่เป็นใคร
เออ
หนูไม่ลงอะไรเลยเห็นป่ะหนูลงแค่ดอกไม้ดอกไม้มันสวยดอกไม้มันแพงมันดูมีราคามันเหมาะสมกับการอยู่หน้า
เออ
feed ของเรา
แล้วมันของใคร
ปันปันดูเลิ่กลั่กอยู่นะลูก
ของเพื่อนของเพื่อน
ใช่เปล่า
ของเพื่อนจริงๆของเพื่อนเอามาถ่ายรูปโอ้ยไม่ต้องถามเยอะค่ะเอามาถ่ายรูปเฉยๆ
เป็นการยืมเหรอ การยืม
มันดู
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้บอกเลย
ยังไม่ได้จี้ขนาดนั้นเลย
เลือกหลักเอง
หนูเลิกลากเองพี่ยังแค่
หนูไม่ได้เลิกล่าหนูแค่เอาดอกไม้ที่สวยงามมาหน้าเริ่มแดงโอ้ยทำไมมันร้อน
เออ เป็นนักแสดงที่
ดีมากอ่ะ
ไม่ใช่นักแสดงแล้วอะ
ไม่ก็ดอกไม้สวยเอามาถ่ายรูปลงก่อน
เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าถ้ามีดอกไม้อยู่มาส่งแสดงว่าวาเลนไทน์ฉัน
ค่ะ
ก็ใช
ก็ไม่เหงา
่
หนูลงให้พวกพี่ๆเอาไปทำข่าวค่ะ
เอา
หนูอยากได้พื้นที่สื่ออยากได้พื้นที่สื่อ
มันจริงเหรอ มันเป็นเรื่องจริงเหรอที่ทำอย่างนั้นโอ้
อยากให้มีกระแส
จริงๆ ถ้ามีอะไรมา confirm ปึ้งปังปึ้งปังเมื่อไหร่เดี๋ยวได้รู้ค่ะ
มันหิวแสงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แล้วทุกวันนี้มันครบเดือนแล้วรู้ยังว่าเจ้าของดอกไม้คือใคร
เออ
รู้ค่ะรู้
เออ
ที่อยากรู้บ้างอ่ะ
เดี๋ยว confirm เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกค่ะตอนนี้มันกำลังแบบว่า
มันอูคืออะไรหมูอย่างเงี้ย
เพิ่งเริ่มแบบว่าใดๆ
อ๋อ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 
ยังไม่แน่ใจ
เดี๋ยวก็ตกกระตาดนี่เหรอ
ไม่รู้แล้วตอนนี้พูดอะไรกลืนไม่กลืนน้ำลายตัวเองหมดแล้วค่ะตอนนี้
อ้าวแล้วเป็นไงโดนโยง
ค่ะ
กับเพื่อนในกลุ่ม
เออ
โดน
ที่ไม่ใช่โอ๊ตแต่เป็นฟอส
มันไป
แบบ
ฟ้องเออ
มันโยงไปยังไงก่อน
เป็นคือพวกหนูเป็นเพื่อนกันหนูจะแบบ
อ่า
สามคนนี้จะเป็นแก๊งๆกันอยู่แล้ว
วันพุธนะแก๊งวันพุธของเราอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นแก๊งของหนูอยู่แล้วซึ่งไม่มีอะไรค่ะหมายถึงว่าในเรื่องชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยคือเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ
เออ อ่า ปันปันงงไหมกับการที่แกดแพดเชื่อมโยงกันที่แบบว่าวนกันอยู่อย่างเงี้ยจากโอ๊ตมาฟอสอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆหนูไม่งงนะเพราะว่าหนูว่า ล่าสุดหนูลงคลิปกับฟอสไงค่ะหมายว่าไปยิ้มด้วยกันแล้วก็ลงคลิปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่แปลกใจหรอกพอผู้ชายโสดผู้หญิงโสดแล้วมาอยู่ด้วยกันแต่คนก็อาจจะโยงว่าเอ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ใช่ค่ะแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายก็เป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
เออเออ อ่า เออ เออ เออพอบอกว่าก็โทรไปถามเลยมึงมันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือเท็กซ์คุยกันว่าแบบเฮ้ยมีข่าวนี้ออกมานะอะไรเงี้ยฟอสเขาก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยสัมภาษณ์ข่าวไปนะแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยหนูก็อ๋อเดี๋ยวหนูไปดู
เออ เออ เอออย่างนี้มันกังวลไหมถ้าต้องไป festival ด้วยกันหรือต้องไปไหนด้วยกันมันจะทำให้โดนจับตามอง
จับจองจับจอง
ไม่จับตาไม่กังวลเลยค่ะเพราะว่าเราแบบบริสุทธิ์ใจมากๆว่าเราเป็นเพื่อนกันจริงๆไม่ได้มีอะไรคือทางฝ่ายเขาก็ไม่ต้องห่วงเลยเขาก็อยู่ของเขา
อ่า อ่า อ่าเพราะยืนยันว่าไม่ใช่คนในกลุ่มแน่นอนที่ส่งดอกไม้
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยขอนั่งแน่นกว่านี้
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
แล้วถ้าไม่ใช่แล้วพี่จะรู้ยังไงว่าคนนั้นเมื่อไหร่จะได้ใช่
ก็เดี๋ยวถ้ามันมา confirm หรือว่ามันแบบโอเคเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากแบบโบ๊ะบะไง
เออ เออ
อื
ถามมันติดที่อะไร
เด็กที่เพิ่งเริ่ม
เราเป็นผู้หญิง
เออ
เดี๋ยวพ่อว่าพ่ออยู่แถวนี้
ทราบค่ะ ใส่กระโปรงก็น่าจะเป็นผู้หญิง
เอ
เออ
อ นึกว่าจะตอบติดกิฟต์
ที่ติด ติดเก็บไม่ใช่
เป็นติดกิ๊บก็ชื่อน่ารักนะคะจริงๆแล้ว
เออ
น่ารักตลกตลก
จริงๆไม่พี่ถามเหมือนกันเรายังรู้สึกไงกับโสดเพราะว่าเราเพิ่งโสดมาหมายถึงว่ามีแฟนมานานแล้วเพิ่งมาโสดกับ
อืม โอ้จริงๆก็เกือบปีแล้วนะคะที่แบบว่าเลิกกันไปตอนนู้นอะ
อืมอืม อ่า
เกือบปีแล้วค่ะนานมากแล้วจริงๆมันก็ นานแล้วว่าพี่มันก็ทำใจกันไปได้แล้วแล้วก็อย่างที่หนูเคยเล่าให้ฟังว่าการเลิกกันครั้งนั้นนะมันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วมันเป็นการคุยกันด้วยเหตุผลจริงๆมันไม่ใช่แบบว่าทะเลาะกันแล้วก็แบบมีปัญหาแล้วปึ้งนึงไม่ใช่มันคือแบบมันคือคุยกันมาดีแล้วก็เหมือนรู้อยู่แล้วแล้วก็
ใช่ อ่า เพราะว่าบอกคนส่งเลย
อยู่กันได้ด้วยดีค่ะตอนนี้ก็คือ peaceful สุดๆในชีวิต
เออ เออโอเคค่ะ
ก็โสด โสดยืนหยัดค่ะช่วงนี้ก็ทำงานถ่ายช่วงนี้หนูถ่ายซีรีส์ด้วยแล้วมีซิทคอมอะไรนะ เออสนิทก็ <laughs> โสดไม่สนิทแล้วกัน <laughs> โสดค่ะโสดโสด
และทุกเรื่องก็เกิดตรงลานนี้หมดเลยนะ
ตรงนี้แหละ
คือตรงนี้หมด
ตอนเลิกก็ตรงนู้น
ตรงนี้เลย
เออ
ช่อดอกไม้ก็ตรงนี้
เออ
วันนี้ยังไม่
วันนี้ตรงนี้แหละ
ก็ตรงนี้วนอยู่เนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ย ชั้นหนึ่งลานสยามพารากอนเนี่ยแหละ
ลานแฟชั่น
ฝากติดกิฟด้วยนะคะ
เออ
ฝากซิทคอมเรื่องเจ็ตแลกด้วยนะคะรับรองว่าสนุกมากๆแน่นอนค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ฝากด้วยตัวเองไปเลย
ฝากเลย
เอาจบเหรอโอเคขอบคุณค่ะ
จบเลยโอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สอง